เลือกสครับหน้ายังไงดีนะคะ ให้เหมาะกับผิวหน้าของเรานะคะ คลิปนี้มีคำตอบค่ะ สวัสดีค่ะ คิมนะคะจาก PLEArN ผลิตภัณฑ์สมุนไพรและน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นนะคะเพื่อนๆก็วันนี้นะคะจะมีนะคะวิธีนะคะง่ายๆในการเลือกนะคะสครับสำหรับขัดผิวหน้าของเรานะคะ ควรจะมีอะไรบ้างนะคะ อย่างแรกเลยนะคะ ควรที่จะเป็นเนื้อครีมนะคะ ก็คือเหตุผลที่ควรจะเป็นเนื้อครีมนะคะ เนื้อสครับควรจะเป็นเนื้อครีมเนี่ย เพราะว่าจะได้ช่วยเพิ่มเรื่องความชุ่มชื้นนะคะ ให้กับผิวหน้าของเรานั่นเองค่ะ แล้วเหตุผลข้อถัดไปนะคะ ก็คือการเลือกเม็ดสครับนะคะ เม็ดสครับนะคะ ควรเป็นเม็ดสครับนะคะที่ละเอียดนะคะ แล้วก็ไม่บาดผิวเรานั่นเองค่ะ เป็นไปได้นะคะ ควรจะเป็นเม็ดสครับนะคะ จากธรรมชาตินะคะ ก็จะทำให้ดีนะคะกับผิวเรามากๆนั่นเองค่ะ แล้วเหตุผลข้อสุดท้ายนะคะ ก็คือการที่เราจะเลือกสครับขัดผิวหน้านะคะ ก็คือควรที่จะเป็นตัวนะคะ ในตัวเนื้อสครับนั้นนะคะ ควรจะมีกลุ่มนะคะ แอคทีฟ ที่ช่วยเรื่องเกี่ยวกับการเพิ่มความกระจ่างใส บำรุงผิว เพิ่มความชุ่มชื้นให้กับผิวหน้าเราเป็นพิเศษนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหลักๆนะคะ คร่าวๆในการเลือกสครับผิวขัดหน้าของเรานั่นเองนะคะ ถ้าเพื่อนๆนะคะเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะคะ ยังไงก็เอ่อคิมนะคะจาก PLEArN ผลิตภัณฑ์สมุนไพรและน้ำมันมะพร้าวสกัดเย็นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ ก็ยังไงนะคะ มาเจอกันคลิปหน้าค่ะสำหรับวันนี้นะคะ ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย